สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็คลิปนี้นะครับอยู่กับผมพี่จ๋าเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ๋าก็ จะพาทุกคนมาฝึกบินกันเหมือนเดิมนะครับผมก็ตั้งแต่ได้โดรนมานะครับผมจากแนวหลังนะครับที่สนับสนุนมาพี่จ๋าก็ได้บินแค่ครั้งสองครั้งนะครับทำความคุ้นเคยนะครับผมก็อยากจะบินเยอะๆนะครับผมอยากจะบินเยอะๆให้ชั่วโมงบินเยอะๆจะได้มีความเข้าใจและก็จะได้มีความเชื่อมั่นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการโหลดคลิปอะไรต่างๆนะครับภาพมุมสูงอะไรพี่จ๋ายังทำไม่เป็นนะครับผมก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตเรียนรู้ก่อนนะครับอันดับแรกนะครับผมก็ต้องขออนุญาต บินตรวจบริเวณรอบๆก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับจะพาทุกคนมาดูนะครับผมก็เดี๋ยวไปที่สนามเลย มาครับทุกคนเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับผม ก็เมื่อวานนะครับเมื่อวานก็พี่จ๋าไปเรียนมานะครับผมก็เป็นโดรนของกองหน่วยนะครับผมก็เขาส่งไปเรียนนะครับมันก็เหมือนกันกับของพี่จ๋าของพี่จ๋านี่คือไซส์เล็กกว่านะครับผมก็โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นโดรนของเราเองนะครับเราก็ฝึกบินหัดบินหาความชำนาญไปด้วยนะครับผมก็โอเคนะเดี๋ยว อาจจะมาแนะนำกันดูนะครับผมอันนี้ตัวโดรนนะครับผมตัวโดรนนะครับก็ยี่ห้อ DJI นะครับผมยี่ห้อ DJI ก็ถือว่าเป็นยี่ห้อดังอยู่นะครับสำหรับโดรนนะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดใช้งานเลยนะครับผม ก็อาจจะมี รีโมทนะครับผมรีโมทคอนโทรลนะครับ รีโมทพร้อมกับหน้าจอนะครับทุกคน มีรีโมทพร้อมกับหน้าจอนะครับก็เดี๋ยวมันจะมีด้านหลังนี้นะครับผมไอตัวปุ่ม ไว้บังคับนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็มาใส่เลยนะครับ นะครับผมก็ เราต้องหาความชำนาญไปเรื่อยนะครับทุกคน ไม่งั้นนี่ถ้าซื้อมาแล้วไม่บินนะครับมันก็จะไม่มีความชำนาญนะครับเพราะฉะนั้นเรามาบินหาความชำนาญกันก่อนนะครับก็ต้องขอบอกก่อนนะครับพี่จ๋ายังดึง VO เข้าโทรศัพท์ยังไม่เป็นเลยนะครับผมก็แค่บินแค่ครั้งสองครั้งเองนะครับเดี๋ยวเราก็มาบินหาความชำนาญกันก่อนนะครับผม ก็โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็มา สตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเราก็ปลดไอ ตัวนี้ออกก่อน นะครับ นี่นะครับผม ใส่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็จะบินได้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับบินครึ่งชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ระยะนะครับประมาณ5กิโลนะครับผมแต่5กิโลนี้นะครับอยู่ที่ ลักษณะภูมิประเทศด้วยนะครับผมอยู่ที่ลักษณะภูมิประเทศก็คือถ้าเป็นป่าภูเขาแรงต่างพื้นที่ทึบนี่คือมันจะสัญญาณมันก็จะลดลงมาอีกเหลือประมาณกิโล2กิโล3กิโลนะครับผมก็เราก็เสียบแบตดันลงไปเลยนะครับไอตัวโดรนก็มีที่ใส่นะครับมีที่ใส่ memory card อะไรต่างๆนะครับผม โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราก็ กันต้นมากางปีกนะครับผมกางปีกโดรนออกก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมา take off กันนะครับทุกคน เดี๋ยวเรา take off กันนะครับก็สตาร์ทเครื่องก่อน นะครับผมก็ ต่อไปนะครับต่อไป ก็ เปิดรีโมทนะครับ รีโมทแบตเต็ม แล้วก็โอเคกดค้างไว้ เดี๋ยวก็พี่จ๋าก็จะบินแล้วก็ให้ทุกคนดูจอตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูจอนะครับคือดูจอจากมุมสูงแรงต่างนะครับคือจะดึงลงมาเป็นคลิปให้ดูก็ยังไม่เป็นเดี๋ยวต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยว รอฟังก์ชันก่อนนะครับ นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันนะครับผมก็วิธีการสตาร์ทนะครับก็กดไว้ ตรวจสอบสมบูรณ์ เดี๋ยวเรามา take off กัน ติดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเช็คค่ากันก่อนนะครับก่อนจะขึ้นบินนะครับผม ระบบความสูงปกติ นะครับต้องเช็คความสูงต้องเช็คแรงลมต้องเช็คหลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็เหมือนกับเครื่องบินนะครับตอนที่ก็ take off แรงต่างก็เช็คระบบหมดเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวเรามาขึ้นบินกันเลยนะครับ นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองเช็คกล้องกันดูนะครับเช็คกล้อง นะครับกล้อง ก็เดี๋ยวเรามาเช็คกล้องกันดูนะครับทุกคนดูกล้องนะครับผมก็จะเช็คกล้องนะครับ ว่ากล้องมันใช้งานได้ปกติไหมนะครับ นะครับ ซูม นะครับผม ก็ โอเคนะครับทุกคน ขึ้นเลย หันหมุนนะครับ นะครับผมก็ ถอยหลังมานะครับผมก็จะเช็คก่อนนะครับเราจะเช็คก่อนนะครับ ซ้ายขวาหมุนซ้ายนะครับ หมุนขวานะครับต้องเช็คระบบก่อนนะครับผม ลงล่างขึ้นบน ซ้าย ขวา นะครับ หมุน เดินหน้าถอยหลัง โอเคนะครับเมื่อเช็คระบบเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการขึ้นบินเลยนะครับ ทุกคนมาดูหน้าจอ นะครับผมนี่หน้าจอนะครับ นี่ผมจะหมุนให้ทุกคนดูรอบๆนะครับผม เห็นไหมครับ มองชัดไหม
ไม่ชัด
อยู่ตรงนี้ก็ได้ ชัดไหมมองชัดไหม
ไม่ได้
ขึ้นสูงอีก นี่อยู่ที่ระดับ30 เมตรนะครับเดี๋ยวเรามาทำการบินกันเลย
โอ้สูงเยอะนะ
ทุกคนไปเดี๋ยวเราบินไปบินกันเลยนะครับ ไปแล้ว นี่นะครับก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับผมตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านนะครับนะ ดูมีรถมีอะไรเข้ามานะครับ ลมแรงไม่สามารถ จุดได้เอากลับมากลับมา ลมแรงนะครับทุกคนมันแจ้งเตือนว่าลมแรงนะครับเดี๋ยวเรากลับมา เลยนะครับ กลัวตกนะครับผมมันลมมันแรงเกินนะครับ มาแล้ว ทุกคนเห็นไหมตำแหน่งที่ผมยืนอยู่ นี่ โอ้ลมแรงมาก
แรงจ้ะ
โอ้ลมแรงมาก แต่ดีที่ว่าโดนตัวนี้มันมี balance ให้อ่ะ น่ะ ตรงนี้บ้านผู้ใหญ่ นี่เราก็สามารถดูได้หมดนะครับ น่ะเห็นไหมมีคนเดินอยู่นะ มีคนเดินอยู่หลายคนเลย มีรถจักรยานขี่อยู่คนเดินบนถนน นะครับเห็นหมดรถมอไซค์ขี่สองคนเป็นผู้หญิง นะครับ นี่นะครับผมก็พามาดูเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่เป็นเส้นทางรถไฟนะครับ ไปเดี๋ยวเราขี่ไปดูหน่อย ขี่ไปดูเส้นทางรถไฟหน่อย ลาดตระเวนเส้นทางรถไฟนะครับ บินกลับมา มาแล้ว นี่เห็นตำแหน่งผมไหม นะครับก็เป็นการฝึกบินนะครับทุกคนก็หาความชำนาญนะครับถ้าเราได้มาแล้วเราไม่บินเลยนะครับมันก็ไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นลองผิดบ้างลองถูกบ้างอะไรบ้างนะครับแต่คือ ที่เน้นนะครับที่เน้นหลักๆก็คือเน้นความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยในการบินนะครับ อย่างเช่นเหมือนกับลมแรงเมื่อกี้ขึ้นด้านบนลมแรงนะครับมันก็จะแจ้งเตือนว่าลมแรงไม่สามารถบินได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับนะครับ ถ้ามันไม่มีการแจ้งเตือนลมแรงแรงต่างนะครับมันไอตัวนี้มันมี balance ให้อยู่แล้วนะครับ balance ลมนะครับแต่ถ้ามันแรงเกินมันสำหรับโดรนตัวเล็กมันรับไม่ได้ก็ เราต้องบินกลับนะครับมันประเมินให้เรียบร้อยนะครับ นะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ ถอย ลมแรงมาก ดูทุกคนดู ภาพมุมสูงของโบสถ์นะครับมันก็จะสวยนะครับสวยงามมากนะครับโบสถ์ที่ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับผมก็มาสร้างตั้งไว้นะครับพ่อหลวงมาสร้างโบสถ์ตั้งไว้ให้พี่น้องเป็นไงดูสวยงามมากนะครับ นี่นะครับผมก็ ใน3จังหวัดนะครับพูดถึงก็มีไม่กี่ที่หรอกนะครับ นี่แต่ส่วนมากนี่พระองค์มาถึงทุกที่นะครับที่ในพื้นที่3จังหวัดนะครับผม นะครับมุมสูง ถ้าบินตอนเช้านี่ก็หมอกนะครับหมอกเยอะสวยงามมากนะครับ มาแล้ว มาแล้วมันจะมาลงจอดผมบังคับให้มันมาลงจอดจุดขึ้นบินนะครับไม่รู้ว่ามันจะมาลงตรงไหมนะครับผมบังคับให้มาลงจอดจุดขึ้นบินนะครับ โอเคลงจอดปลอดภัยนะครับทุกคน แบตเตอรี่ยังเหลือ 40% นะครับ ก็โอเคนะครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับก็พี่จ๋าก็มาฝึกบินให้กับทุกคนได้ดูกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ ไอความเก่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราต้องผ่านการฝึกนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะครับต้องผ่านการฝึกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ทุกเรื่องทุกเรื่องนะครับถ้าไม่ฝึกฝนนะครับเราก็จะไม่เกิดมันก็จะไม่เก่งนะครับถ้าเราไม่ฝึกเรามันก็จะไม่เก่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ การฝึกบินหรือว่าฝึกทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเราต้องผ่านการฝึกนะครับถึงจะได้เก่งนะครับเพราะฉะนั้นพี่จ๋าก็อยากเก่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องฝึกเล่นบ่อยๆนะครับเล่นหาความชำนาญไปเรื่อยดูว่าลูกเล่นของเขามีอะไรบ้างมีกี่อย่างกี่อย่างนะครับมันจะได้มีความชำนาญนะครับจะได้ ตอนที่ไปบัตรจริงนะครับจะได้ตรงตามวัตถุประสงค์นะครับผมก็เอามาใช้นะครับในการไปบัตรหน้าที่นะครับก็สามารถที่ว่าเป็นหูเป็นตาให้กับเราได้นะครับ ตรงไหนพื้นที่ไหนที่ว่าเราเข้าไม่ถึงขึ้นไม่ถึงนะครับก็ใช้โดรนตรวจการขึ้นบินได้นะครับ บินไปตรวจดูได้นะครับ ว่าพื้นที่ตรงนั้นนะครับ มันเป็นอะไรมีใครอยู่ไหมมีเต็นท์มีคนมีปืนมีอะไรไหมนะครับ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ นี่ก็ เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ผมก็สามารถที่ว่าตุนกำลังไปได้เยอะนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเหมือนกับว่าฝ่ายตรงข้ามเอาระเบิดมาวางนะครับฝ่ายตรงข้ามเอาระเบิดมาวาง เสร็จแล้วทีนี้นะครับ เราจะเข้าไปเคลียร์เราจะเข้าไปดู เราไม่กล้าเข้านะครับ ก่อนที่จะเข้าไปถึงวัตถุแปลกปลอมตรงนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าระหว่างทางมันวางอะไรตั้งไว้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราไม่ต้องเสี่ยงเข้าไปนะครับ เราใช้โดรนนะครับใช้โดรนตรวจการบินเข้าไปนะครับ บินเข้าไปส่องดูนะครับว่ามันเป็นอะไร มันมีอะไรแปลกปลอมอยู่บ้างไหมอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ช่วยได้เยอะนะครับหรือว่าพื้นที่ตรงไหนที่เราคิดว่าเสี่ยงนะครับ เข้าไปไม่ได้ถ้าเราเข้าไปนะครับ เราคิดว่าถ้าเข้าไปปะทะแน่นอนนะครับ เราเข้าไปทางนี้มันเสียเปรียบนะครับ เราบินโดรนลาดตระเวนนะครับ ไปวนดูได้เลยนะครับ ว่าพื้นที่ตรงไหนมันเหมาะพื้นที่ตรงไหนเข้าได้บ้างอะไรประมาณนี้ ภาพมุมสูงแรงต่างนะครับ มันก็สามารถทำให้เห็นภูมิประเทศได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันช่วยได้เยอะเลยนะครับ ผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยู่ที่ความชำนาญของเรานะครับ อยู่ที่ความชำนาญของเราในการบินนะครับ เพราะฉะนั้นพี่จ๋าก็จะมาฝึกบินนะครับ เพื่อหาความชำนาญนะครับ ฝึกฝนทุกสิ่งทุกอย่างต้องฝึกฝนนะครับ ผมก็โอเคนะครับ ผมก็พาคลิปมาฝากกับทุกคนนะครับประโยชน์ของมันหลากหลายเลยนะครับ ประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับ ผมเพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องเอาประโยชน์มาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ เอาประโยชน์ของโดรนตัวนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่นะครับ ในการปฏิบัติงานของเรานะครับ ผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ผมคลิปนี้ สวัสดีครับ